ผู้หญิงคนหนึ่งก็เป็นคนพูด พูดให้อะไรฟังเองว่าต้องการว่าต้องการแก้แค้น ว่าต้องการแก้แค้นอืม เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าอดีตอดีตผู้ใหญ่บ้านคนหนึ่ง เขาไปเข้าข้าง เขาไปเข้าข้างพ่อพระเอกและแม่นางเอก ไม่พอใจ ไม่พอใจที่เขาไปเข้าข้างยิงปืนนัดเดียวได้นกตั้งหลายตัว ได้ออกจากผู้ใหญ่บ้าน ได้ไล่ได้ไล่เอ่อ ผู้ช่วยผู้ช่วยที่ผู้ช่วยที่กูเกลียดอยู่ข้างบ้านด้วย อืม คุณลองดูดิ ยิงปืนนัดเดียวได้นกตั้งหลายตัวสาสางความความแค้นด้วย เออเป็นไงล่ะผลประโยชน์ ผลประโยชน์ต่างตอบแทนทั้งนั้นมีคดีมีคดีเกิดขึ้น มีคดีเกิดขึ้นช่างคืบอยู่ในนิทานเรื่องนี้ก็เป็นพยานให้ทุกคดี รู้เรื่องทุกอย่าง เป็นพยานให้ทุกคดี เออเป็นพยานให้ทุกคดีโอ้ มันเป็นอย่างนั้น คุณลองมองดูสิว่า ช่างคนหนึ่งนี่อยู่อยู่ทุกเหตุการณ์อยู่ทุกเหตุการณ์รู้ทุกเหตุการณ์ แต่พอเรื่องคดีใหญ่ไม่รู้เรื่อง พอเกี่ยวกับเรื่องคดีใหญ่ไม่รู้เรื่อง ไม่รู้อะไรเลยไม่ได้ยินไม่เห็นไม่อะไรไม่รู้แต่นอกเหนือจากนั้นคือรู้หมดอืม เริ่ม คนที่ไม่รู้ว่าเขาสนิทกันขนาดไหนก็เริ่มเห็นเริ่มนั่งรถด้วยกันเริ่มไปด้วยกันเริ่มไปกินข้าวด้วยกันโน่นนั่นนี่เห็นไหม คุณลองคิดดูสิ ผมถามนะว่า ตอนที่ของรักของใครบางคนหาย ใครบางคนก็อยู่ตรงนั้นแหละแต่ไม่ได้อะไรนะแต่ไม่ได้อะไรเลย ไม่รู้ไม่เห็น เหมือนกับใครบางคนหลับไม่หลับเวรกรรมนี่นะเวรกรรมมันกำลังคืบคลานของมันอยู่เวรกรรมมันกำลังคืบคลานแล้วมันกำลังทำงานมันกำลังค่อยๆฉายให้เห็นว่าใครมีส่วนสำคัญเกี่ยวกับเรื่องคดี ใครมีส่วนสำคัญเกี่ยวกับเรื่องคดีมันจะค่อยๆชัดให้เห็น นะครับมันจะค่อยแจกแจงให้เห็นซื้อที่ดินหกแสนหกแสนเจ็ดแสนก็ซื้อที่ดินญาติพี่น้อง ญาติพี่น้องของช่างคือเขาที่เขารู้จักถมดินเอาดินที่ไหนมาถมล่ะ รู้จักกันทั้งนั้นแหละ ถมไปกี่รถนะ จ้างคนมาสร้างบ้านจ้างใครมาช่างมาสร้าง ไม่เอาคนอื่นต้องเอาช่างคือเพราะอะไรรู้ไหม ทำไปด้วย อ่าทำไปด้วยแล้วก็ได้ทิปไปด้วยทีละพันสองพัน อ่า นั่นแหละ ได้ถ่ายคลิปเอา ถ้าเอาช่างที่อื่นล่ะ อืมเดี๋ยวมันเสร็จเร็ว ถ้าเอาช่างจากที่อื่นเดี๋ยวมันเสร็จเร็ว เพราะช่างจากที่อื่นเขามืออาชีพนะเขามืออาชีพเขาจะบอกเลยว่ากี่กี่เดือนกี่เดือนเสร็จ ไม่เอาเดี๋ยวมันเสร็จเร็ว อยากให้เสร็จช้าๆแล้วเวลาเวลา เอฟ ซี ให้ตังค์ให้ทิปก็จะได้ก็จะได้แอมแปะด้วย นะให้ช่างพันหนึ่งแล้วก็ผู้หญิงคนนั้นอีกพันหนึ่งเห็นไหมกูได้ด้วยไง คือ การสร้างบ้านมันก็เป็นอุปกรณ์หาเงินอ่าเป็นอุปกรณ์หาเงินไปในตัวอืมเป็นอุปกรณ์หาเงินไปโดยคือ เอาบ้านมาเป็นข้ออ้างในการหาเงินทุกคนเดี๋ยวจะสร้างบ้านนะต้องสร้างบ้านให้เสร็จนะต้องสร้างบ้านให้เสร็จนะพยายามพูดพูดย้ำอยู่แล้วต้องสร้างบ้านให้เสร็จต้องสร้างบ้านให้เสร็จคือไม่อยากจะอยู่และบ้านบ้านอยู่ที่สี่กอไม่อยากจะอยู่แล้วต้องสร้างบ้านให้เสร็จนะต้องสร้างบ้านให้เสร็จคือ ตอนนี้ก็คือเอาบ้านมาอ้าง เอาบ้านมาอ้างเพื่อที่จะให้ เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีโอนเงิน มันเป็นอย่างนั้น มันเป็นอย่างนั้น ตอนนี้ไปเอา ไปเอาเรื่องความความสงสารเนี่ย ความสงสารมาเป็นข้ออ้างไม่ได้แล้ว มันมันเริ่มไม่มีใครสงสารแล้ว มันเริ่มไม่มีใครสงสาร ไม่มี มันเริ่มไม่มีโมเมนต์ความสงสาร ตอนนี้ตอนนี้มีมีแต่โมเมนต์คนหมั่นไส้แล้ว มันมีแต่โมเมนต์คนหมั่นไส้แล้ว ผมจะคุยเรื่องหนึ่งให้ฟัง ผมจะคุยเรื่องหนึ่งให้ฟัง มันเป็นเรื่องที่แปลกนะ มันเป็นเรื่องที่แปลก แป๊บนึง ในไลฟ์นี้นะครับ ในไลฟ์นี้ เป็นการเล่านิทาน เรื่องที่ผมเล่าต่อไปนี้ไม่ใช่เรื่องจริง เรื่องที่ผมเล่าตอนนี้คือไม่ใช่เรื่องจริง เป็นเรื่อง เอ่อ จากดาวพลูโตนะครับ เป็นเรื่องสมมุติ เป็นเรื่องนิทาน เล่าให้ฟังเพื่อ เอ่อ ความสนุกสนาน คุณเคย คุณเคยรู้สึกไหมว่า เกิดมาบนโลกใบนี้ เวลาทำอะไรดูเหมือนว่ามันจะมีผลต่อคนอื่น ว่ามันจะมีผลต่อคนอื่น ผมจะเล่าเรื่อง เรื่องหนึ่งให้ฟัง ผู้หญิงคนหนึ่ง ผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ในนิทานเรื่องนี้เนี่ย เขาเคย เขาเคยไปทำอีกเกี่ยวกับเรื่อง เขาเคยไปทำเกี่ยวกับเรื่องไสยศาสตร์มาก่อน เขาเคยไปทำเกี่ยวกับเรื่องไสยศาสตร์มาก่อน เกี่ยวกับเรื่องมนต์ดำมาก่อน เป็นสายมูแต่ว่าคนเขาไม่รู้ ตอนนั้นเนี่ยเขามีปัญหา เขามีปัญหากับเรื่อง เขามีปัญหากับเรื่องผู้ชาย เขามีปัญหากับเรื่องผู้ชาย อืม เขาก็เลยไปทำ เขาก็เลยไปทำ ไปทำของ ไปทำของ อันนี้ผม ผมไม่ได้หมายถึงใครนะ ผู้ชายอยู่ในบ้าน หมู่บ้านแห่งหนึ่ง หมู่บ้านแห่งหนึ่งทางไป นั่นแหละ ทีนี้ คือ ผู้หญิงคนหนึ่งเขาเกิดมาเนี่ย หน้าตาเขาอัปลักษณ์ หน้าตาเขาอัปลักษณ์ เขาไม่ได้สวย เขาไม่ได้สวยเหมือนพี่ เขาไม่ได้สวยเหมือนน้อง เกิดมาผิวพรรณไม่ดี หน้าตาเขาอัปลักษณ์ หนุ่มๆก็ไม่ค่อยมาจีบ มันก็จะเป็นปมด้อยตรงนั้น มันก็จะเกิดปมด้อยตรงนั้นมา มันก็จะเป็น มันก็จะเป็น เขาเรียกอะไรอ่ะ เออ มันเป็นปมด้อยของเขา เขาก็เลยไปทำพิธีอะไรสักอย่างหนึ่ง อืม เขาเลยไปทำพิธีอะไรสักอย่างหนึ่ง เพื่อให้ เขาเรียกว่าเสน่ห์มหานิยม เป็นเสน่ห์มหานิยม อยู่ที่วัด อยู่ที่วัดแห่งหนึ่ง อยู่ที่วัดแห่งหนึ่ง อืม สมัยแต่ก่อนเนี่ย เขาอยากได้ เสน่ห์มหานิยมจะเป็นพวกนวด พวกน้ำมันพราย อะไรพวกเนี้ย เอาไว้ไปดีด ใส่ ใส่เล็บก็จะดีด ดีดใส่ผู้ชายหรืออะไรเงี้ย เป็นเสน่ห์มหานิยม อืม แล้วมันก็ได้ผลจริงๆนะ มันก็ได้ผล มันได้ผล ผู้ชาย ผู้ชายอยู่ในบ้านหมู่บ้านหนึ่งอีกหมู่บ้านตรงข้าม รักผู้หญิงคนนั้นหัวปักหัวปำนะ รักหัวปักหัวปำ จนได้หลับนอนด้วยกัน จนได้หลับนอนด้วยกัน พอถึงจุดจุดหนึ่ง คือเหมือนว่าของมันเสื่อม พอถึงจุดนึงเหมือนของมันเสื่อม ผู้ชายเขาก็เริ่ม เอ้า เริ่มรู้สึกตัว เริ่มรู้สึกตัวผ่านไป คือไปเที่ยวไปเล่นไปนั่นไปนี่ เริ่ม เริ่มรู้สึกตัว เขาก็เลยบอกว่า งั้นก็จะกลับบ้านแล้ว อืม ก็จะกลับบ้านแล้ว ผู้หญิงคนหนึ่งก็เลยบอกว่า ไม่ได้ คุณนอนกับฉันแล้ว คุณนอนกับฉันแล้วเนี่ย คุณต้องรับผิดชอบ แล้วก็ เอาก็ไม่ได้ เอ่อ ผู้ชายเขาก็ไม่ ไม่อยากจะรับผิดชอบ เพราะว่าก็คุณ คุณพา คุณพามาหาฉันเอง คุณมาหาฉันเอง นู่นนั่นนี่เอง ไม่ได้ ผู้ชายเขาก็เลยขับมอเตอร์ไซค์กลับบ้าน เออ แล้วก็ไม่รับผิดชอบนะ เขาบอกว่าไม่ได้เกี่ยว ไม่ได้เกี่ยว ไม่ได้เกี่ยวกับฉัน ก็ ก็คุณมานอนกับฉันเอง เขาไม่รับผิดชอบ อืม แล้วผู้หญิงคนหนึ่งก็มาโวยวาย โวยวายให้กับพ่อกับแม่อยู่ในนิทานเรื่องนี้ฟัง พ่อแม่อยู่ในนิทานเรื่องนี้ก็ ก็ไม่ไป ก็ไม่ไป ไม่ไปทวงถาม เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าผู้หญิงคนหนึ่งไปนอนกับเขาเอง ไปนอนกับเขาเอง อืม ไปนอนกับเขาเอง แล้วทีนี้ก็ผู้หญิงคนหนึ่งก็เขาก็รู้สึกอับอาย อับอายขายขี้หน้า คือเหมือนไปนอนกับผู้ชายแล้ว เขาเรียกอะไรอ่ะ เหมือนไม่มี ไม่มีใครมารับผิดชอบ ก็เลยหมกตัวอยู่แต่ในบ้าน อืม หมกตัวอยู่ในบ้าน สองวัน สามวัน ไม่กินข้าวกินปลา อืม อับอาย ความโกรธเกลียดเครียดแค้นมันก็ฝังอยู่ในใจของใครบางคน เขาจะมีความทุกข์ที่กูเกิดมาหน้าตาอัปลักษณ์ เขาจะมีความทุกข์ว่ากูทำอะไรก็ไม่ประสบความสำเร็จ กูเกิดมาหน้าตาไม่ดี ใครๆก็ไม่รัก ทั้งๆที่มึงคิดไปเอง จินตนาการ